โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมBonnieKungแล้วเราอยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วแหมช่วงนี้ก็ Dead by Daylight กันยาวๆเลยนะทุกคน โอเค ส่วนวันนี้เราก็มาเจอกับ main ของผมอีกตามเคยหรือ The Legion นั่นเอง เซต perk ที่ผมจะเอามาเล่นวันนี้ก็คือ มีทั้งถ่วงเกมในตัวแล้วก็ป่วนเกมในตัวด้วยฮะ ก็คือ อันแรกก็คือตะขอหายนะเสียงประสานแห่งความเจ็บปวด ก็คือเริ่มต้นเกมมาเนี่ยจะเปลี่ยนตะขอสี่อันให้เป็นเสาขาว แล้วถ้าเราแขวนเซอร์ครั้งแรกของเขาเนี่ย แล้วก็มันก็จะทำให้เครื่องที่ปั่นไฟได้เยอะที่สุดลดความคืบหน้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อันที่สองก็คือตะขอหายนะของขวัญแห่งความเจ็บปวด ก็คือถ้าเราแขวนใครก็ตาม ไปที่เสาขาวเนี่ยเขาจะติดมัน perk หัวหมูไปอันนึง แล้วก็ ครั้งแรกที่เขาโดนแขวนน่ะเขาจะโดนติดไอ้นี่ถ้าเขาอ่าฮิวกันจนเสร็จนะ คนที่ลงมาจากตะขออ่ะจะโดนติดปั่นไฟช้ากับฮิวช้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดทั้งเกมจนกว่าจะได้ฮิวเอ้ยจนกว่าจะเจ็บอีกครั้งนะ ส่วน perk ป่วนเกมอันแรกก็คือขยี้วิญญาณ เอาง่ายๆก็คือถ้าเขาไปแตะเครื่องเนี่ย เขาจะติดเอฟเฟกต์หมดกำลังกับตาบอดฮะ แล้วพอเขาปล่อยจากเครื่องเนี่ยเขาก็จะติดเอฟเฟกต์หมดกำลังกับตาบอดไปอีก ห้า วินาที ส่วนอีกอันนึงก็คือโลหิตกังวาน ถ้าก็คือถ้าเราไปแขวนเซอร์ คนไหนก็ได้นะตอนที่ perk มันยังไม่รี cooldown นะ ตอนที่มันจะใช้งานได้ เซอร์ที่เจ็บทั้งหมดหลังจากที่เราแขวนไปเนี่ยเซอร์ที่เจ็บทั้งหมดจะติด หมดกำลังกับ ติดฮิวยากไป สี่สิบห้า วิฮะ แล้วก็ perk นี้จะมี cooldown หกสิบ วิเนาะ โอเค ส่วน add-on ก็เป็นยานอนไม่หลับเหมือนเดิม ก็คือทำให้เรา วิ่งได้นานขึ้น สิบ วิ แต่ก็จะมีโทษที่ว่าทำให้เราเริ่มต้นได้เริ่มต้นการกด skill เนี่ยเดินแค่ สี่จุดหก นะ อันที่สองก็คือภาพสเก็ตฝาผนังก็คือ แต่ละครั้งที่เราชิ่งได้เนี่ยจะเพิ่มความเร็ว ศูนย์จุดสาม เมตรต่อวิฮะ ส่วน add-on เราเอาผู้ดิ้งผู้รอดชีวิตไปก็คือเอามาเพิ่มแต้มให้เรานั่นแหละ เห็นแก่ตัวหน่อยทางนี้ <laughs> โอเค ส่วน gameplay จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ อออกดาบทุ่งเมาเหม็น ดาบสี่เหลี่ยมเลย ไปเครื่องไกลสุดตรงนู้น อยู่บนเนินคนหนึ่ง ขึ้นดิม มันขึ้นไม่ได้ฮะ มันเป็นทางนู้นอ่ะ ลงมา balance อ่ะ เอา ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็มีนี่หว่า เอาคนนี้ก่อนก็ได้ อ่า <laughs> หมุนตามทันไงล่ะ ปั่นเครื่องเหรอ นี่ไง คิดจะหมุนเหรอ ขอรีล้ม กระทืบไม้กัน สวยอืมกันตรงนั้นเลยเหรอ เขาติดโลหิตกังวานเราสี่คนเลยตอนนี้ เออดิ้นเหรอ เออ เออท้อท้อท้อเฉย อะไรทำไมอยู่ดีเขาท้ออ่ะ ใจเย็นพี่ ผมว่าน่าจะอยู่แถวข้างฝั่งนู้นกันฝั่งข้างหน้าผมกันนำเรียบร้อยละ <laughs> มาถึงเจอคนท้อเลยโดนชิงห้า นี่เครื่องนี้ โอ้ยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวทุกคน มองหลังอยู่นะน่ะ อุ้ยไม่โดนว่ะ เอ้าเดินมาลายนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยว ติดโลหิตกันบาน มีเฟิงคนเดียวที่ติดไปเนาะ ตอนนี้คือเราชิลอยู่ครับเพราะว่าไม่อยู่คือชิลเลยเครื่องครบห้าเครื่องแล้วตายไปคนหนึ่งเพราะว่าเขาถอดใจอ๋อ เสาขาวหัวหมูอีกแล้วเนาะ ก็เลยฝังแผนไปเลย น่าจะไปช่วยอ่า รีเบคก้านี่ไง อืม โอ้โหสตันตู้ว่ะวิแล้วทำไมเขาหายเจ็บไว perk ของจิวเหรอ perk ของจิวเหรอ ไม้ตรงนี้เพื่อนเล่นไปแล้ว ไม้ตรงนี้เพื่อนเล่นไปแล้วไง แล้วก็เข้าสู่โหมดซ้ำ <laughs> เข้าสู่การซ้ำโดยที่แบบไม่ได้อยากซ้ำนะแต่ว่าแบบ เอ้าเฮ้ยข้ามเบาด้วย ไม่ได้อยากซ้ำหรอกแต่ว่าแบบโอ้โหคือแบบเออเห็นอยู่ในตู้ <laughs> คือแบบ ก็คิดว่าแค่แบบเข้าตู้แล้วแบบแล้วออกมาตอนที่เรากำลังจะเปิดจะเปิดอะเนาะแต่ว่า นั่นแหละเป็นตันตู้แล้วแบบไอ้เขาเรียกนะกวนตีนเขาชิ่งเขาหนีไปแล้วไงฉีกไปแล้วก็เลยยัดเลยแล้วกันซ้ำเลย อืม มาทางนี้ไม่อะเขาเข้าแมส ปุ๊บ เสียเชิง เฮ้ย รอบนี้มันหลอกไม่ได้อะเด้ มันเป็นติดกันซะด้วยทั้งแม้ทั้ง อะไรนะ อ้าวติดไม้ <laughs> แล้วเดินหลอกไฟติดไม้ โอ้โห สภาพอิง อ่ะ ตรงนั้นมีรีเบคก้า เอาไม้บาเล็กออกเลยก็ได้ฮะ เดินยัดเลย ข้ามเลย คือตอนนี้เราเล่นชิวๆได้แล้ว คือไม่ต้องคิดมากอะไรเลย เอ้ย ไม่โดน พอข้ามได้อีกรอบเดียว เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเอาไม้ออก ได้ยินเสียงคนเจ็บ <laughs> เราวิ่งอะไรเนี่ย น่าจะโลก โอเค เครื่องยังพังอยู่ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเสียงร้องเป็นตินเปล่านะ ไม่มั้ง น่าจะคิดไปเอง ไม่อะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่คิดไปเองอะ ของจริงเลยแหละ เอ้า โอเค ไม่ซ้ำแล้วกันเนาะ เป็นตินอยู่นี่ ปุ๊บ วาง ไม่วางว่ะ respect มันเป็นไม้สองไม้ติดอะ เขาเล่นได้ โอ้ย ลืมไปมันจิ้มโดนแล้วมันตัวทะลุอ่ะ จับตะกี้คือกะจะจิ้มให้ให้เขาเรียกอะไรนะ แบบว่า อ่า ให้ตัวเรามาไปกันไอหน้าต่าง แต่ว่า นั่นแหละ คือเขามาบังพอดี มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้น คือ <laughs> เออ มัน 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 มันไม่อยากปั่นไฟกันแล้วจริงๆอะแหละ ถ้าเป็นสภาพอย่างเงี้ย เป็นผมผมก็ไม่อยากปั่นไฟแล้วเหมือนกัน วิ่งฉีกไปไหนวะนะบ้านเล็ก โอ้โหฉีกมาไกลเลย มาขอบแมปเลยเหรอ โอ้โห ชักออกแล้วนะ ยังโดนฮิตบ็อกไอ้สตันอยู่อีกเหรอ คือไม่ได้อยากจะซ้ำ คือจะจิ้มดูรีเบคก้าอยู่นะ แต่ผมเจอแล้ว แต่เราวิ่งไปช่วย เควนตินมาเล่นเป็นนะเอาจริงๆ <laughs> ได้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 น้องได้ เป็นฮีโร่มาก ไอจีนคนนี้มันสุดยอดป่ะทุกคน ถ้าเป็นรอบนี้เราเก็บบาลัสตีได้นะ เฟิงหมิ่นฮิว บอกแล้วว่าเก็บบัตรลัดตีได้นะเนี่ยวนรอบเนี่ยแทนที่จะวนรอบหน้าต่าง โอ้แทงหลังนี่เอง เอาเอาดีเบก้าอะไรเนี่ย พับไม้ <laughs> เอา ผมหมั่นไส้กวนตินเป็นการส่วนตัวว่ะทุกคน ขอซ้ำไม่สุดเลยด้วยกัน จิ้มเฟิงก่อน ให้เขาไม่กล้าอันนี้เนาะ เมื่อกี้กด spacebar มันไม่ข้ามหน้าต่างให้ด้วยนะมันน่าจะยังตัวไหลอยู่แหละมาเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไร โอเคไม่วิ่งไปทางซ้าย จิ้มให้เขาใช้ตายากไม่ได้เนาะเผื่อเขามีตายาก มาเล่นแมสนี้เหรอไม่ใช่แมส เป็นรอบ เลย อันนี้รอบสั้นนะเนี่ย หลอกไฟไงน้อง เวสเกอร์ไวฟ์ไง รอยเท้า ไปช่วยเหรอ นี่ไง อืม ช่วยช้าลง โอเค ปล่อยไปก่อน แขวน แขวนดิเบก้าก่อนฮะ เอ้า ตายแล้วเหรอ ไม่ได้นับไง ล่าสุดเป็นทีมเขาเล่นไม้วัว ฟังก่อน อืม โอ้ย เยอะแน่ เข้าแมส อืมเขารู้มุก <laughs> เขารู้มุก <laughs> เราก็ยังจะทำอย่างนี้ต่อนะเขารู้มุกแล้ว เป็นคนจีนที่เอาเรื่อง เป็นคนจีนที่เอาเรื่องนะเนี่ยคนเนี้ย เออมือถือด้วยว่าอยู่ทำไมถึงกล้าเล่นเดี่ยง มีทั้งมือถือมีทั้งแทงหลังเซตกันซ้ำเลยนี่หว่า แต่ว่าวิ่งพลาดก็โดน ดูทรงแล้ว น่าจะเนียนรอเนียนลงท่อ เอ๊ะลุ้นหลุม แล้วผมเจอหลุม แล้วผมเจอหลุม โอเคประตูห่างกันอยู่อะ ตัวนั้นเอ๊ะตะกี้ใช่เปล่าวะ ใช่เจอแล้ว ใช่ไหมวะ ใช่นั่นไง เนียนอะเราอะ ผมไม่ได้ยินเสียงร้องเขาเลยอะไม่รู้ว่าเขาไปเนียนตรงไหนเหมือนกันนะ แต่ไม่มีทางไปแล้วน้อง รอบนี้เราหลอกไฟไม่ได้นะมันรอบยาว โอเค ป้า โอ้ ที่พำนักของอาฟาลอฟ ดาบก็ ใหญ่ตัวไอใหญ่อยู่อะ Legion เล่นเหรอ พอได้อยู่ละมั้ง มั้งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะมีคน เจอคอเด็ด พังประตูก่อน มันเป็นจุดเด็ก น่าจะเป็นเนียนแล้ว นี่ วิ่งมาตรงนี้เลยจังวะ โอ้เข้าลายเข้าลายข้ามเร็วถูกด้วย ฮะ โอ้ไม่โดนเหล็กได้ไงวะน่ะ สะบัดเมาส์เกินไปเหรออีกกันอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ได้สะบัดเละอันนี้เกินไปนะ แรงเกินไปนะผมว่าบ้านเล็กแม่งปั่นกันใช่ไหม ไม่ใช่บ้านเล็กว่ะ เครื่องนี้อ่ะ ไม่ โอ้โหปั่นฝั่งนู้น ไอ้นี่มันอยากเล่นทุกคนจริงๆ อืมอยากเล่นนะ น่าจะปั่นทางโซนบ้านใหญ่หมดเลยนั่นไงใช่ด้วย สปรินต์ อ๋อเขาเด็ดเลยหมั่นไส้ส่วนตัว บล็อกอืม แค่นั้นแหละ อยากเล่นก็เล่นให้ มายินเสียง ซ้ำเลยแค่นั้น ซ้ำเลยแค่นั้น ยุงกัดทุกคน <laughs> อ๋อแล้ววิ่งมาตรงนี้ เอ๊ะ อ๋อวิ่งเก็บลาย ตรงนู้นละ น่าจะมีคนรอช่วยอยู่ดูทรงละ อืม เราคุมตรงทางนี้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ อุ้ยแหลกมาทุกคนแหลก เห็นนะลาล่า อืมเอาไฟฉายออกก่อนด้วย อืม เห็นเป็น Legion แล้วอยากจุกไงเออ เห็นเป็น Legion แล้วอยากจุกใจมันสั่นใจมันหวั่นไหวอ่ะอืม อืมใจมันหวั่นไหวใช่ไหมเห็นเป็น Legion อ่ะ เห็นเป็นตัวเดินตีไม่ได้ไงไอ้พวกเนี้ย ต้องโดน เห็นเป็นตัวเดินตีคือไม่ได้ไงพวกเนี้ย ถ้าตอนเนี้ยไปเจอเฟิงหมินถ้าเฟิงหมินไม่มาดึงอ่าอะไรนะ ใช่บอกว่าอย่างนี้ ถ้าเฟิงหมินไม่มาดึงไอ้ลาล่า แต่ แล้วก็มาดึงเซเบอร์แทนนี่น่าเรียบร้อยฮะเมื่อกี้เห็นละ ชนะแล้วฮะ เรียบร้อยไงใจหวั่นไหวอยากเจอชอบมากไอ้ ตัวเดินตีน่ะชอบกันจริงๆอยากจุก อยากจุกตัวเดินตี อืมละเหลิงละเหลิง อยากจุกตัวเดินตี เหลิง อุ้ยมันหลุดฮุก แต่ว่าคนนั้นตายแล้ว ยังไม่ตายนี่หว่า โอ้ยมันหลุดฮุกได้ สี่เปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงว่ะทุกคน สี่เปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริง โอเคปล่อยไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเกมมันจะเร็วเกินไปเนาะ เอาเฟิง ไม้ไปแล้วด้วย มาดึงกันแล้ว โอ้ยน่าจะง้างว่ะดู ดูอย่างงี้ โอ้มือถือนี่เองฮะ มือถือแต่ว่ามันฮิวเซเบิลแล้วทำไมมัน ไม่หายอ่ะ ถ้างั้นก็อุ้มฮะ เข้าทางตันเข้าทางตัน มีมือถือไปฮิวเซเบิลแล้วทำไม มือถือไม่หายฮะ งง แถวนี้หรือเปล่าน้องเซเบิล เสียงเพี้ยเสียงตัวอะไร ตกใจอ๋อลาล่าอยู่นี่ มาแล้วได้ยินเสียงใครวิ่ง ตะกี้คือคือจะเดินไปแล้วนะคือจะเดินแบบไม่รู้แล้วนะแต่อยู่ที่เสียงตึกตึกตึก เรียบร้อยเลยดิอืม อยู่ดีก็มาเปิดเสียง อยู่ดีก็มาเปิดเสียงให้ได้ยิน อยู่ดีก็มาเปิดเสียงให้ได้ยิน เรียบร้อยเลย ใจมันสั่นใช่ไหมจบเกม พยักหน้าให้ทีหนึ่งในกล้องให้เขาเห็นกล้อง ยิ่งคอเด็ดนะโรลลี่ทีซีเนี่ยอยากเล่นมากต้นเกมจิ้มพลาดครั้งเดียวทำมันอยากเล่นไงล่ะอยากเล่นนักซ้ำให้ เรียบร้อยไหนมาดูที่แต่ละคนเอาอะไรมา อ่าฮะเซเบิลมีอะดรีนาลีนแฟดเครื่องโอ perk นี้ กำลังฮิตเลย buff มาใช้กัน <laughs> เยอะมากเอาจริงๆเยอะแบบ น่ารำคาญอ่ะโอเคลืมพิมพ์ เอ เอ อีกแล้ว จี จี เยอะมากแบบน่ารำคาญอ่ะเล่นเล่นฆาตกรเล่นน่ารำคาญมาก อ่ามีพูฟด้วยปั่นเร็วอ่ะแต่เซเบิลมันเอามาเองเนี่ยแหละมันหลุดมันถึงหลุดได้เนี่ย มี เก้าเปอร์เซ็นต์ ลาล่าอ๋อ มี perk นี้ของเดวิดมันไม่ใช่มันไม่ใช่นี่อะไรนะมันไม่ใช่มือถือแต่เป็น perk นี้ของเดวิดที่ว่าฮิวมาแล้วจะติดทนฮิวเพื่อนขึ้นมาแล้วเพื่อนติดทนทานสิบวิโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ